ครับพี่น้องครับสวัสดียามมื้อเช้านะครับ เลาะสวยๆจักหน่อยพี่น้องครับมื้อนี้ นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเยี่ยมชมบรรยากาศ นะครับสวนหลานครับพี่น้อง สวนหลานเขยจันลอยครับนั่นคือสวนไผ่ นะครับของเกษตรแป๊ะนะครับเพิ่นก็มีช่อง YouTube เพิ่นคือกันเด้อพี่น้องนะครับสำหรับช่องเกษตรแป๊ะ มื้อนี้จันลอยสิมาเบิ่งเอา กอหน่อไม้เพิ่นเพื่อสิเอาไปเอาไปขยายใส่ คู่สาจานลอยครับพี่น้องครับก็เลยมาเบิ่งตัวอย่างเพิ่นปลูกนะครับเพิ่นก็ใส่สายน้ำหยดคือกันนะครับนี่ แล่นสายน้ำหยดคือกันนะครับตอนนี้หน่อไม้กำลังขึ้นงาม เพราะว่าฝนตกเล็งๆว่างหัน สามสี่ มื้อนะครับพี่น้องครับ จานลอยก็เลยมาเบิ่ง ว่าสิเอาไปขยายใส่คันคู่สา ใหม่ของจานลอยนะครับ อืม โอ้โหร่มรื่นดีเหลือเกิน มีแต่ห่มล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีฮอดแดดเลยบัดนี้ มาพี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้นำกันครับมื้อเช้านี้ เช้านี้ออกมาสวยๆจักหน่อย ก็หน่อไม้ของเกษตรแป๊ะนะครับ ร้านเคยจันลอยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่ครับกำลังขึ้นใหม่งามๆเลย เอาไปต้มก็ได้เอาไปแกงก็ได้ อืม โอ้นี่ได้ห้อยเพิ่นเอาตัวนี้ ห้อยคนมาสับเอาแล้วนี่ง่าย ใหม่ๆสดๆเลยเอาไปเลยตัวนี้ นี่นอหนึ่งย่างบักยาวเลยครับนี่ อืม เดี๋ยวสิมา เอาไปเพาะพันธุ์ไปขยายนะครับพี่น้องครับ วันนี้บุกป่าไผ่เกษตรแป๊ะอู้นอนี่คือใหญ่แต่ นี่ครับพี่น้องนอนี่บักใหญ่เลยครับนี่ นี่ อวบๆเลยครับนี่ ร่มรื่นดี หน่อใหญ่ๆ เป็นหน่อไม้ไผ่เลี้ยงหน่อไม้ แบบว่าบ่แม่นหน่อใหญ่บ่แม่นก่อใหญ่พี่น้องครับ หรืออาจสิใหญ่อยู่ในอนาคต เพราะว่าเห็นเพิ่นปลูกมาประมาณเพิ่นว่า ปีสองปีแล้วครับได้ซ้ำนี้เพิ่นว่า ปีสองปีแล้วล่ะ ใส่หดปุ๋ยพร้อมตัวนี้ปุ๋ยคอก ใส่ขี้งัว โอ้สวยสวยสวยนี่ไง รอยคนมาสับ แสดงว่าเพิ่นเอาไปแกงแล้วนี่ นอนนี่กำลังขึ้น นะครับ สวน ไผ่ของเกษตรแปรก็ถือว่า เพิ่นเฮ็ดดีของเพิ่นอยู่ครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่า ปลูกทีละหนึ่ง สอง แดดบ่หลาย นะครับเพราะว่าเขามาในนี่มันเย็นเลยพี่น้องครับ เป็นแต่มาผูกเปนอนครับพี่น้องเดี๋ยวก่อไผ่มันสูงกว่านี้ก่อน มาเฮ็ด เถียงนาน้อยใส่ได้นี่ สุดยอดเลยครับ จารย์ลอยว่าสิเอาพันธุ์ นะครับลองไปปลูกสระ น้องสระคู่สระเบิ่งมันสิเป็นจังไดนะครับ นี่ครับนอมันครับ อวบ หวานครับหน่อไม้พันธุ์นี่เพิ่นว่า ต้มต้มกินกับป่นนี่ก็หวานอันนี้ลงไม้บ่นี่ อันนี้ก่อไม้ครับนี่ ขยายพันธุ์ด้วยการ ขุด ขุดหากไปฝัง ขุดเงาไปฝังครับพี่น้องขยายพันธุ์แบบ ง่ายๆเลยนะครับเขาขุดเอา โอ้หกขนาดพี่น้องเอ้ยเขามาทางในพี่ เอามีอีกพันหนึ่ง อันนี้มันกิมซุ่งบ่นี่ โอ้ นี่พันหนึ่งอีกผลยอดพันหนึ่ง อ๋อเพิ่นลงหลายพันตัวนี้แม่นแม่น นี่พี่น้องครับคนละพัน หน่อไม้กิมซุ่งบ่ครับตัวนี้โอ้แม่นอีหลีหน่อใหญ่ๆนี่ นี่ครับหน่อใหญ่อวบๆนะครับพี่น้องนี่กิมซุงแน่นอนเลย นะถ้าจะใช่นะ แต่ลอยก็บ่ค่อยถนัดเรื่องหน่อไม้ปานใด นะครับอาจสิแม่นบ่แม่นก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเด้อ โอ้ยว่าน่ะกอนั่นแห้งหลาย หน่อไม้กิมซุงหน่อไม้ตรงลืมแรงหน่อไม้อิหยังเนี่ยครับหลายๆแนว ที่เพิ่นว่ามา นี่หน่อใหญ่ๆนี่คือสมัยตะกี้กันแม่นบ้านเฮาก็ หน่อไม้ไผ่บ้านโลดแล้วแล้วนะ มีแต่เตามันพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หน่อใหญ่ๆอยู่ครับ นั่นสิเป็นหน่อขึ้นมาอีกแล้ว กอน้อยๆนึงมันคือหน่อหลายแท้ ถูกฝนซั่นติ อืม นี่หน่อนี่กำลังขึ้นพี่น้อง โอ้แสดงว่าคนซับไปหลายรอบแล้วนี่เห็นห้อย อันนั้นก็ห้อยซับนั่นก็ห้อยซับ มีแต่หน่อไม้เที่ยงขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้อง ต้มกินกับป่นกบพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย โอ้หน่อนี่ก็งาม ยาวลาดฟาดเลยหน่อย นะครับถือว่าพื้นที่ก็บ่บ่กว้างปานใด ประมาณ บ่ถึงไร่ดอกครับพี่น้องนะตอนนี้ที่จ่าลอยเขามาเลาะเบิ่งประมาณ งานสองงานนะครับประมาณงานกว่าๆนี่ละ โอ้ สายยางก็ดีเอามาทับกันไว้โอ้ยคือบ่ขนออกเลยเด้เกษตรแปรเอ้ย ท่วมกอหน่อไม้มาละสายยางเพิ่นนี่คือบ่ขนไปหม้องอื่นนอนี่ เบิ่งหน่อไม้มันอุตส่าห์แท่งขึ้นมาพี่น้อง นี่หน่อหนึ่ง นี่หน่อหนึ่ง สายยางก็บ่ขนหนีไปถิ่มบัดเอามาถิ่มซะนี่ <laughs> โอ้ นี่เด้หน่อหนึ่ง นี่ บ่ได้หายากเลยหน่อไม้ซุมื้อพี่น้องหาอยู่กับเฮือนนี่โลด เลาะมาดูอันนี้คือตรงกลางไป ฟังพุ่นแน่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งริมๆทางนี้ครับบัดนี้ ประมาณงานหนึ่งเกือบสองงานนี่แหละพี่น้อง มามาเบิ่งทางริมพี่ ริมพี่ก็ โอ้ห้อยซับใหม่ๆคือกัน อันนี้ก็ ใหม่ๆสดๆ คนก็หลายหนอคือกันพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดระบบน้ำหยด ถือว่าโอเค นะครับ เดี๋ยวสวยจังหน่อยก่อนจังสิไปติดตามรถแมคโครนะครับพี่น้อง ตอนนี้มาเบิ่ง สวนเกษตร เพื่อสิมาเอา พันธุ์ไผ่ไปปลูกอื้ออื้ออิหยังเหี่ยวใส่ข่อยหมด ก็ขิวขึ้นมันแข้งแท้ อุ้ย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว โอ้ยอิหยังเขียวโอ้ย แสบ อืม ไม่แข้งเลยนี่ แสบเลยพี่น้องเลย แม่นอีหลีครับเหี่ยวไม่แข้ง โอ้ ไม่แข้งเหี่ยวใส่คน ใส่นออยู่ใส่นอว่างั้น จะร้อยหลอดมาอีกพี่น้องครับ โอ้ยไม่แข้งเหี่ยวใส่ <coughs> เดี๋ยวเอา จักพันนะครับเอา เอาดอกไม้เลี้ยงนี่ครับพี่น้องเอาเอารุ่นจังซี่ครับไปปลูก นะครับนี่ มันสิปลูกง่าย นะครับเอาเอาลำต้น ก้นเอาหากมันไปเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ <coughs> นี่ลักษณะนี้เฮากัด เฮาก็ตัดตัดลำต้นแล้วก็ก้นเอาหากไปเลยนะครับ ไปปลูกอ่า ไปปลูกอยู่หน้ากับต้นละกอกอละหากกอละต้นนะครับนี่เอาเอาซุ่มแก่ๆจังสิครับนี่คือจังกอนี่แก่ๆนี่ สิติดไว้ติดง่ายเพิ่นว่า นะครับ โอ้ยยุงกับพ่อยุงบัดนี่ อากาศมันชื้นพี่น้องยุงหลายๆ แมงแข้งเหี่ยวใส่คนแล้วโอ้ยแมงแข้งมันมาอยู่น้ำใบไผ่มันอุดมสมบูรณ์หลาย มีแต่ห้อยซับ เพิ่นซับไปกิน เบิด ขายก็ขายว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ซับพ่อมื้อมื้อเช้าเห็นหลายๆอยู่เฮือนแสดงว่าเพิ่นเอาไปขาย โลละสี่สิบบาทเพิ่นว่า ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่บ่ได้ลืมครับพี่น้องครับ <laughs> หาผู้ใดสนอกสนใจจากได้หน่อไม้ช่วงนี้กำลังหลาย สั่งจานร้อยมาพี่น้องเดี๋ยวจานร้อยสิแพ็คส่งไปให้ <laughs> โลละสี่สิบบาทว่าซั่นว่า เอา มีหลายอยู่ดอกพี่น้อง นี่ เป็นกอสวยๆเลย ยุ่งก็หลายๆครับ นี่ครับพี่น้องครับ มีแต่หนองามๆยุ่งก็หลายหลาย แม่งแข้งก็มีพุ่นล่ะ อุ้ยนอนี่ก็ใหญ่แต่บัดนี่ นี่ กิมซุงบ่นี่ เออเออเออยุ่งยุ่ง โอ้ยตัวนี้กำลังขึ้น กากซากเลยพุ่น นี่คือกัน แฮงเอาปุ๋ยมาใส่แฮงขึ้นดีพี่น้องเอ้ยปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัว โอ้ย เลาะว่าท่านอ้อมสวนซ้ำพี่น้องเอ้ย ยุงกัดสนั่นแหละบัดเนี่ย แต่ว่าเย็นดีอยู่ครับ บรรยากาศมันร่มรื่นดี อยู่ในสวนไผ่เรา เลาะป่าไผ่พี่น้องเลาะป่าไผ่ เสี่ยวเลี่ยมยี่ตัวนี้ ป่าไผ่คือหนังจีนพี่น้องเอ้ย อ่ะ ถือว่าโอเคครับพี่น้องนี่เพิ่นว่าเพิ่นปลูกมาประมาณปีสองปี ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเทิง เทิงพื้นที่ก็แคบๆแหน่จักหน่อยนะครับ พื้นที่ประมาณบ่ถึง สองงานดอกซ่าจันลอยเบิ่งนะครับบ่ฮอดไร่บ่ฮอดสองงานเนี่ยประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก่อเก่านี่ ก่อเก่านี่ก่อใหญ่ครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นหน่อไม้สังไผ่ครับ คันภาษาอีสานบ้านเฮาบ้านบ้านว่าหน่อไม้สร้างไผ่ หน่อไม้สังไผ่หน่อไม้สังไผ่ นี่จังหน่อไม้หน่อไม้เลี้ยงของเพิ่นโอ้ยตัวนี้แห้งหลาย มีแต่ห้อยสับ แสดงว่าแต่นี่แล้วไปขาย ได้ยินว่ามีคนมาซื้อว่าซั่นเพิ่นว่าโลละสี่สิบพี่น้องนะครับหลานว่า ผู้น่ะบักหลายเลยห้อยสับ โอ้แสดงว่ากองอยู่เฮือนแม่นตัวนี้ งามงามพี่น้องงาม นี่คือ สวนเกษตรพอเพียงของเกษตรแปะเพิ่นนี่ลำมันเพิ่นก็เอาถิ่มไปนำหมู่นี่ <laughs> ลำมันเหลือบ่คือเอามาอ้อมมันไว้จังซี่เนาะ มาถิ่มไปก่อไผ่นี่เหลือไว้ถ้าสามมันสู้มันตายบ่ซั่นนี่ สุดแล้วครับสุดหัวแล้วครับทั้งนี้ ทั้งนี้สุดหัวทั้งนั้นก็สิเป็นอิหยังอันนั้นหญ้าเนเปีย นะครับตัวนั้นก็หญ้าเนเปียเพิ่นปลูกไว้ให้งัว นะครับคันซองสอดไปทางนั้นมีแต่หญ้าเนเปียครับพี่น้อง สวนเกษตรอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ สวยๆอวบๆงามๆนะครับ นี่ สุดแล้วสุดหัวแล้วพี่น้องเอ้ย มาทางนี้ก็สุด พื้นที่บ่กว้างวันใดครับประมาณงานกว่าๆนี่แหละ นะ มีกล้วยผสมน้ำนะครับ โอ้นี่เกาะนี่งามบัดนี้ หน่อเบลอเถอะ เอาจัดร้อยผ้าเลาะสวนไผ่พี่น้องมานี่นะครับ สวนไผ่ของเกษตรแปะ นะครับร้านเคยจัดร้อยนี่แหละนะครับเลาะเบิ้ง นะครับในสวนไผ่เพื่อที่จะเอาพันธุ์ไปปลูกอยู่หนองสา นะครับปลูกอยู่คู่สาจานร้อยนะครับให้มันหากมันไปยืดดิน นะครับ เดี๋ยวมื้อแรงจังไหนจังสิให้เพิ่น มาตัดให้ให้เพิ่นเลิกงานมาก่อนนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ อยู่เทศบาลอยู่อัน อบตนะครับ เพราะว่า เพื่อเพิ่นสิมากับคำนะครับเดี๋ยวจังสิมาให้เพิ่น ซับให้กอใด นะครับที่เป็นตะ ปลูกติด นะครับให้เพิ่นเลือกล่ำให้นะครับแล้วก็ขุดเอาหากมันไปนะครับพี่น้อง ฮะโอเคคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพาเลาะสวนไผ่ นะครับเอาหน่อไม้มาต้มเพิ่นขายพร้อมโลละสี่สิบเพิ่นว่านะครับพี่น้องนะครับ ฮะเช้านี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับสวยแล้วสิได้ออกมื้อหน้านะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายๆค่ำๆสิไปเบิ่งรถแมคโครว่าฮอดไสแล้วนะครับพี่น้องเอาเอาเดี๋ยวติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องครับหลอยพาเลาะพากินพาเที่ยวครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับเลาะสวนไผ่ วันนี้ ขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้ก็แล้วกันครับผม